สวัสดีชาว eFootball ทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel กันอีกเช่นเคยนะ และวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับการรีวิว Bruno Fernandes นะครับในเวอร์ชัน Club Pack Selection Manchester United นะ จริงๆก็มีคนขอรีวิวนะครับ ขอให้รีวิวนะแล้วก็บวกกับช่วงนี้เนี่ยฟอร์มของแมนยูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีมากครับเหมือนหุ้นอะแบบกำลังขึ้นเลยต้องรีบซื้ออะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังเบื้องต้นก่อนนะเวล1นะครับว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ สูง179นะครับอายุ27ปีนะแล้วก็ถนัดเท้าขวานะครับส่วน playstyle เนี่ยเป็น hole player นะ ส่วน team playstyle เนี่ยถนัดสุดก็เป็น quick counter นะครับ80นะ stat คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ในระดับปกตินะ ส่งบอลสั้นส่งบอลยาวก็อยู่ในระดับที่ดีนะครับ แล้วก็ kick power ก็81เลยนะนี่แค่เวล1นะครับ stamina นี่83นะโอเค ส่วนเท้าซ้ายก็ใช้ได้ดีนะครับระดับ high เลยนะ ส่วน skill แล้วก็มีทั้งหมด10 skill นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น skill ส่งบอลนะแล้วก็ skill ยิงนะครับ skill เลี้ยงบอลก็มี นิดหน่อยนะนิดหน่อยจริงๆนะครับต้องส่วนใหญ่ก็เป็น skill ส่งบอลแล้วก็ skill ยิงนะ โอเคผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัพนะว่าอัพยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนที่จะอัพเนี่ยก็ไปอัพเลเวลให้เต็มด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู AI อัพให้ก่อนนะ AI อัพให้ก็จะประมาณนี้นะครับ stat ได้93นะ ใครจะเอาตามนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมมองว่ามันมีบางอย่างที่มันไม่จำเป็นนะ เราลดไปนะครับ ก็เพิ่มส่งครับ8แล้วก็ส่งเพิ่มเลี้ยงบอลอีก8นะ แล้วก็เพิ่มเกมรุกอีก7นะครับ ก็ได้ stat สูงสุดประมาณนี้นะครับ94นะก็ลองอัพตามก็ได้นะครับยิง4ส่ง8เลี้ยงบอลอีก8นะครับเกมรุกอีก7นะแล้วก็ความเร็วอีก4นะ ก็ลองอัพตามก็ได้นะ ก็ stat ก็ประมาณนี้นะครับดีขึ้นทุกอย่างนะฮะส่งสั้นส่งยาวก็จุดเด่นนะ เลี้ยงบอลก็ดีขึ้นนะครับ ลูกโค้งก็ดีขึ้นนะ82นะครับ ลูกตั้งเตะก็ดีนะครับ81นะ แล้วก็ ค่าพลังพวกนี้ kick power ก็เพิ่มขึ้นนะครับเป็น 85 นะครับ ส่วน speed เนี่ยก็อยู่ในระดับปกตินะ stamina ก็เพิ่มขึ้นนะครับ 87 นะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับ stamina นะ โอเคครับ กดยืนยันไปเลย ถ้าใครอัพตามผมเนี่ยstat ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 97 นะ ถ้าไม่ผิดคาดนะครับ นั่นไง 97 จริงๆด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรีวิวแล้วก็ไปดูไฮไลท์กันด้วยนะครับว่า Bruno Fernandes เวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ โอเค ไปกันเลยครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว Bruno Fernandes ในเวอร์ชัน Club Pack Selection ของ Manchester United นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูรีวิวนะก็ต้องบอกเหมือนกันทุกคลิปนะครับว่าการรีวิวครั้งนี้เนี่ยมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะแล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ถ้าหากไม่ตรงกับใครเนี่ยก็ขออภัยกันด้วยนะเพราะว่าต่างคนก็ต่างความคิดต่างความรู้สึกนะโอเคครับผม เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องก่อนนะ ขอพูดถึงเรื่องแรกก่อนก็แล้วกันนะครับนั่นก็คือจุดเด่นของเขาและการส่งสั้นส่งยาวนะครับ การส่งสั้นส่งยาวของเขาเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับถึงขั้นดีมากนะเข้าใจใช่ไหมดีถึงขั้นดีมากอ่ะบางทีมันก็ดีไงบางทีมันก็ดีมากไปเลยอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะการส่งบอลยาวนะนั่นก็คือการเปิดบอลแล้วก็การโยนบอลเข้าไปข้างหน้านะครับหรือว่าการ แทงทะลุช่องนะฮะ คือเขาทำได้ดีมากนะครับสำหรับเรื่องพวกนี้นะเพราะว่า ปกติแค่มีค่าพลังอยู่แล้วเขาก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขามี skill ด้วยไง skill pinpoint crossing อ่ะ skill เปิดบอลแม่นนะครับแล้วก็ cross pass นะ skill ผ่านบอลได้ดีนะคือแบบ มันมี skill มาด้วยมันก็เลยทำให้แบบ การส่งบอลยาวของเขามันมีประสิทธิภาพมากขึ้นน่ะผมก็เลยให้การส่งบอลยาวของเขาเนี่ยอยู่ในระดับที่ดีมากนะครับ ส่วนการส่งบอลสั้นเนี่ยผมก็ให้อยู่ในระดับที่ดีถึงขั้นดีมากนะครับเพราะว่า แค่ค่าพลังปกติอย่างที่ผมบอกนะแค่ค่าพลังปกติของเขามันก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาก็มี skill อีกก็คือ skill cross passing นะก็คือการ skill ผ่านบอลได้ดีอ่ะนั่นแหละมันก็เลยทำให้การส่งสั้นของเขาแบบไม่ว่าจะเป็นการต่อบอลหรือว่าการส่งบอลให้เพื่อนในระยะสั้นๆเนี่ยคือเขาจะทำได้ดีมากนะครับดีถึงขั้นดีมาก ก็ประมาณนี้นะสำหรับการส่งบอลสั้นบอลยาวนะครับ ส่วนเรื่องต่อมาครับก็คือการเลี้ยงบอลครองบอลนะการเลี้ยงบอลครองบอลของเขาเนี่ยผมพูดรวมๆมานะ อยู่ในระดับที่ดีนะครับ การครองบอลบอลเนี่ยค่อนข้างที่จะติดเท้าดีนะครับแล้วก็การเลี้ยงบอลเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะไปกับบอลได้ดีนะแล้วก็การควบคุมบอลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับค่อนข้างจะเสถียรนะแต่เสียดายอยู่นิดเดียวนะคือเขา skill เลี้ยงของเขามันใช้ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะคือใช้ไม่ได้ในทุกสถานการณ์นะเข้าใจใช่ปะคือถ้ามี skill มันใช้ง่ายๆอ่ะ อย่างdouble touch อะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบ การเลี้ยงบอลของบอลเนี่ยมันจะเป็นจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างได้เลยนะแต่เสียดาย skill เลี้ยงของเขามัน มันไม่มี skill ที่มันใช้ง่ายๆเลยครับนั่นแหละมันก็เสียดายนิดนึงนะสำหรับการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับก็ สรุปคร่าวๆก็อยู่ในระดับที่ดีนะอยู่ในระดับที่ดีนะครับ ส่วนต่อมาครับก็คือ การยิงเนาะ การยิงของเขานะก็พลังการยิงของเขาก็อยู่ที่85นะครับผมถือว่าอยู่ในระดับที่แรงมากนะแรงมากนะครับมันทำให้การยิงไกลของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับไม่ใช่แค่การยิงไกลนะก็ หมายถึงการยิงฟรีคิกนะการยิงฟรีคิกที่มันแบบอยู่ไกลๆอ่ะมันทำให้แบบ มีโอกาสมากขึ้นอ่ะบวกกับเขามี skill ยิงไกลอีกนะครับโอ้โห skill ยิงไกล ได้ดีนะ skill ยิงไกลได้ดีครับ long range shooter นะ คือมันทำให้การยิงไกลมันแบบ ค่อนข้างได้จะเสถียรแล้วก็สมบูรณ์นะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหวังผลได้นะครับสำหรับการยิงไกลนะมีครบทุกอย่างเลยพลังการยิง skill ด้วยนะโอ้โหคือแบบมัน perfect นะค่อนข้างที่จะ perfect แล้วก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับ การยิงไกลของ Bruno Fernandes นะผมให้อยู่ในระดับที่ดีนะครับในระดับที่ดีเลยนะ และเรื่องต่อมาครับเรื่องสุดท้ายแล้วนะก็คือการไม่ใช่คือการคือเรื่องการมีส่วนร่วมกับเกมรุกนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะถึงขั้นดีมากนะครับสำหรับการมีส่วนร่วมเกมรุกของ Bruno Fernandes นะ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมบอลการหาพื้นที่ให้เพื่อนเล่นหรือว่าการ ยังไงอ่ะการดึงตัวประกบอะไรเนี่ยเขาก็ทำได้นะครับบวกกับสไตล์ของเขานะสไตล์การเล่นของเขามันเป็น hole player เนาะ ด้วยสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยยิ่งมีพลัง การมีส่วนร่วมกับเกมรุกมากเท่าไหร่มันยิ่งทำให้สไตล์นั้นมันเด่นนะ คือปกติสไตล์ hole player มันก็เป็นสไตล์ที่แบบหาพื้นที่ให้ตัวเองเล่นใช่ไหมหรือว่าหาพื้นที่ที่ได้เปรียบใช่ไหมครับเพื่อ ให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยมีพื้นที่หรือว่าให้เราเนี่ย มีโอกาสได้ทำประตูใช่ไหมมันก็ดีอยู่แล้วนะยิ่งแบบ มีพลัง ส่วนร่วมเกมรุกมากเข้าไปอีกมันก็เลยทำให้สไตล์การเล่นเนี่ย มันยิ่งดีขึ้นอ่ะเข้าใจไหมมันดีขึ้นอ่ะมันหาพื้นที่ได้ดีขึ้นแบบมีส่วนร่วมเกมรุกอ่ะคือประมาณนั้นอ่ะคือผมพูดไม่ถูกอ่ะคือต้องไปเล่นเองนะคือ มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับคือผมรู้สึกว่ามันต่างจาก hole player ทั่วไปอ่ะคือแบบ มันไม่เหมือน hole player ตัวอื่นอ่ะสำหรับ Bruno Fernandes นะ นั่นแหละโดยรวมผมก็ให้อยู่ในระดับที่ดีถึงขั้นดีมากครับสำหรับการมีส่วนร่วมในเกมรุกของ Bruno Fernandes นะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความเร็วหรือว่าการจบสกอร์เนี่ยผม บอกเลยนะคือเรื่องพวกนั้นมันก็อยู่ในระดับที่ปกตินะครับไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะขนาดนั้นก็อยู่ในระดับปกตินะครับ ความเร็วของบรูโน่เนี่ยก็อยู่ในระดับปกติมันก็ ถามว่าเร็วว่ามันก็เร็วนะมันก็ไม่ได้เร็วมากอะไรขนาดนั้นอ่ะคือปกติอะครับ ถ้าแบบ sprint ในระยะสั้นๆมันก็เร็วนะแต่ถ้าแบบในระยะไกลๆหรือว่าระยะยาวเงี้ยมันก็อยู่ในระดับปกติทั่วไปนะ ส่วนการจับสกอร์เนี่ยก็อยู่ในระดับที่ปกตินะอย่างที่ผมบอกอ่ะคือ ก็จบสกอร์ได้แบบทั่วไปนะครับไม่ได้คมมากอะไรขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ห่วยแตกขนาดนั้นนะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหวังผลได้นะในบางทีนะในบางทีนะ บางทีก็หวังผลไม่ค่อยได้ มันก็อยู่ในระดับปกตินั่นแหละ โอเคผมก็มีประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว Bruno Fernandes ในเวอร์ชัน Compact Selection Manchester United นะครับก็ โดยรวมก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีถึงขั้นดีมากนะใช้งานได้จริงนะครับใช้งานได้จริงนะไม่ใช่วัวกะโหลกกะลาทั่วไปก็สามารถใช้เล่นกับคนได้นะ ถ้าใครสนใจนะก็ลองซื้อแพ็ค มาใช้งานได้นะครับคือเขาอยู่ในแพ็คกันนะก็ลองซื้อมาใช้งานกันได้นะ โอเคผมถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปกันด้วยนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย